ข้างหน้า จะวิ่งหนีจะวิ่งสู้ต้องดูนะหมูโบทรนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่องยูทูบเหยี่ยวดำสยามครับวันนี้นำท่านมา
แน่ หมื่น
ติดตามรายการมวยดีศึกบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าการกุศลห่างไกลยาเสพติด
สองพันกับสี่ร้อยบาท
เรามาดูครับคู่เอกครับ
อาคาร อเนกประสงค์เทศบาลตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ยกที่หนึ่ง มุมแดงนี่เป็นรถเหล็กบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า
ยี่สิบห้ามิถุนายนครับโดยโปรโมเตอร์
น้ำเงินครับนรสิงห์ครับหรือว่าพัฒนานะครับ
ท่านอุทัยทิพย์ขอบเขตแล้วก็สทเซ้งครับบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับแม่จัดรายการมวยดีครับช่องยูทูบเหยี่ยวดำสยามไม่พลาดครับ
ก็ถือว่า เป็นมวยถูกคู่แล้วครับ
คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของ
รุ่นพี่นี่น้ำเงินครับรุ่นน้อง
รถเหล็กบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับมุมแดงส่วนน้ำเงินนี่ก็คือนรสิงห์
แดงครับรถเหล็กครับ
วินอุบลหรือว่าไอ้เจ้าพัฒนานิติพัฒนายความครับ
ฟอร์มครั้งสุดท้ายนี้ไป หักศอกน็อกคู่ต่อสู้อยู่ที่
อ่าคู่นี้มีรางวัลพิเศษ
เทศบาลยางแสนชัยมาครับทางด้านเจ้ารถเหล็กนะครับ
หมื่นกับสองพันนะครับ อ่าเป็น ประเภทรุ่นพี่แดง อ่ารุ่นพี่นี่คือน้ำเงินครับแดงนี่รุ่นน้องครับ
มวยคนนี้ก็อยากกระพริบตาครับ
แดงนี่ร่างกายกำลังสดครับ
หนึ่งหมื่น
ส่วนน้ำเงินนี่ก็หยุดไปนานครับ
สองพันสี่ร้อยบาทครับคนนี้ครับรางวัลพิเศษนะครับ
ฝากพักยกคุณภาพครับ พี เอ เค วาย โอเคสี่ห้าแปดครับพักยกคุณภาพพี
คู่ต่อไปครับทองประกายกับก้องพิภพนะครับคู่ต่อไปครับเชิญ
เอเค วาย โอ เค สี่ห้าแปด ครับ มานี่ครับ ดาบตำรวจชานรงค์ตองหกครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
โอ้แข้งหนักหนักนะครับเนี่ย
คู่นี้นี่ต้องดูครับว่าใครหนักกว่ากันครับ
ไปล้อเล่นครับ
น้ำเงินนี่ถือว่าเป็นรองแชมป์มวยรอบปุ๋ยนกปากห่างครับ
แดงนี่รถเหล็ก
หายไปนานหยุดไปนานครับ
น้ำเงินนี่นรสิงห์
ซ้อมอยู่กับ โปรโมเตอร์วิญญัติศรีธัญรัตน์ครับค่ายมวยวินอุบลที่อุบลราชธานีครับ
นรสิงห์สังเสือ
ส่วนน้ำทางฝั่งแดงนี่ก็ซ้อมอยู่กับ ป๋าแหลมทองครับที่อุทุมพรพิสัยที่สับภูครับ มาเป็นคู่เอกใหญ่อีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามเลยครับ ฝากพักยกคุณภาพครับ พี เอ เค วาย โอ เค สี่ห้าแปด ครับ
ยกที่หนึ่งครับ
นี่ต้องขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนครับ ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์
หมดยกที่หนึ่งครับ
พยัคฆภูพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
จะสลับมวยคู่ต่อไปครับทองประกายกับก้องพิภพนะครับคู่ต่อไป
ขอบคุณรัตนบริการครับ
เตรียมตัวให้พร้อมครับแจ้งรางวัลพิเศษมาครับ
นกเผาดัมโบ้ขอบคุณบริษัทสมสำราญสปอร์ตจำกัดบริษัทสมเกียรตินาวค่ายมวยสมสำราญสปอร์ต
ทองประกายครับทางด้านเจ้าพิภพนี่แจ้งแล้วที่ เจ็ดพันกับห้าร้อยบาทคู่ส่งแขก
ดูมวยตู้เชียร์มวยตู้ฝากไปหูรุด
แฟนมันแท้ยังไม่ไปไหนครับนะ
เจ็ดสีครับนี่ครับพิธีกรครับแดงขุยใหญ่
ได้หูจักพ่อจักเศร้าเด้อ
หมูภูทรครับ
มวยตู่มืออื่นครับเพื่อจะหอดคำแล้วก็หอดแจ้งได้มืออื่น
โอศก
นะ
พิธีกร
จากห้าโมงสี่สิบห้า
สร้างความมันครับแพทย์สิงห์พุ่มพันม่วงครับ
แล้วก็จ้องเจ็ดสี แล้วก็ไปต่อสี่โมงหอดหกโมงแล้วก็ไทยไฟต่ออีกสามทุ่มสามทุ่มก็หอดอีกสิบโมง
เป็นผลงานชิ้นโบแดงของ
ตีสี่ นะ บึงกันเย้า
อุทัยทิพย์ขอบเขตครับประธานสภาเทศบาลอุทุมพรครับ
นะนายมอเตอร์ ทีมงานชื่นมื่นนะนายมอเตอร์นะ
สทเซ้งบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับ
เออ
นี่ครับพัฒนา
เล่นแล้วก็ทวนกันเลยเด้อ
มากับ ชื่อใหม่ครับ
อีอีไปต่อแหลมไปซะแหลมทองแหลมทองการแพทย์
นรสิงห์วินอุบลครับทางฝั่งมุมน้ำเงิน
เอ้ย
รุ่นพี่ครับ
อ่ะ ดูของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ก็อยู่รถเหล็กนะ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็รถเหล็กครับ รถเหล็กรถเหล็ก
อย่างหนาตราช้างเจ้าบ้าน
จากอุทุมพรพิสัยครับถือว่า
อ่าเล่นกระท้วนกันได้เด้อ
ล่าสุดนี่ก็
อ่า
น็อกไอ้เจ้าเพชรบัวขาวยะเกียรติเพชรหรือว่าคอยโก้ช่องจอมพลาซ่า
ได้บูจากพ่อสักเศร้ากันจะลำบากได้ น้ำมันแห้งแพงได้
เออรายการนี่ถี่ยิบเลยครับ
อ่า หมื่นสองพันกับสี่ร้อยได้ยาเด้อ
กลับมาแจ้งเกิดนี่ร่างกายโอ้กำลังวังชาครับ
สองหนึ่งบ่ นำดอกขอบ่
เนาะ
ยะ
ตามต่อยกที่สองครับนี่คือ
นำดอกขอไหม
รถเหล็กบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับ
ยกที่สองเอาหมูปูทอนต่อ
เจอกับทางด้านของนรสิงห์
อ่ะเราไปยกที่สองต่อครับ
วินอุบลครับนี่ยกสองครับ
มุมแดงนี่เจ้า
ดาบตำรวจชาญณรงค์จองหงครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องยูทูบอย่าดำมวยสยามนะครับ
รถเหล็กครับ รถเหล็กบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า หรือว่ารถเหล็กสิทธิ์ซออิมครับ น้ำเงินพัฒนาครับหรือว่าเจ้านรสิงห์ครับ
โอ้ทำไมมาแต่มุมนี้เนาะทำไมมาแต่มุมนี้เนาะ
ถือว่าเป็น สดกับเก่าแล้วครับ แม่ น้ำเงินนี่เก่าแล้วครับ มุมแดงนี่ก็ถือว่ารุ่นน้องครับโอ้ยแข้งขวาครับเจ้านรสิงห์
ยกที่สองครับคู่นี้หมื่นกับสองพันนะหมื่นกับสองพันครับ ก็ถือว่าแฟนมวยนี่หนาตาครับ กลับไปแล้วก็มีครับคู่เอก
หนึ่งหมื่นสองพัน
ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งกว่าๆครับ
สี่ร้อยบาทครับรางวัลพิเศษครับ
แฟนมวยก็เริ่มทยอยกลับกันครับส่วนที่เหลือก็น่าจะให้กำลังใจ คู่เอกเลยครับ
เกมยกสองครับ
แดงนี้รถเหล็ก
ขยับเดินครับเจ้านรสิงห์
ซออิ่มรถเหล็กบุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับส่วนน้ำเงินนี่ก็นรสิงห์ วินอุบลหรือว่าพัฒนานิติพัฒนายความครับ
แม่แข้งขวาครับนรสิงห์
รุ่นพี่ ประเภทเบอร์มวยไม่ต้องถามครับ
ฝ่ายคืนครับเจ้ารถเหล็กครับ
อยู่ที่สภาพอยู่ที่ร่างกายครับ นี่ยกสองครับ
เอาสั้นไปยังเอาสั้น เฮ้ยอะไรเหมือนจะเก่งเอาใครดีใครอยู่นะนี่หมูปูทอนนะ
ครับ
นี่ของหนักของแรงก็รถเหล็กครับเจ้าบ้าน นี่ซ้าย น้ำหนักก็เป็นกี้เอ้ย เนี่ย
โอ้ยเด็กกำลังได้ใจครับ
นะน้ำนิ้วเชวดามาแล้วชาตราศี
อ่ามวยกำลังได้ใจครับทางด้านของรถเหล็กครับ
นี่ อย่างหนาตราช้าง เออ วันที่สองนี่เจอโคแนนเล็กนะ โคแนนเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่แดงเต็มที่เทศบาลจานแสนชัย
รายการต้องบอกว่ารายการนี่ทีครับไอ้เจ้ารถเหล็กรายนี้ครับ
ปึ๊บได้
โอ้ คนละทีบคนละทีบคนละทีบ
นี่ อ่านี่ถอนรากถอนโคน เออ ลองดูเขาอย่างนี้
มวยคู่นี้นี่ประเภทหนักแรงทั้งคู่ครับ
แข้งขวาครับเออซ้ายไป
ประเภทหนักแรงทั้งคู่ครับ
เฮ้ยนายกหลานก็ที่พ่อละยิ้มเซ้ยนะพ่อก็ยิ้มนะนายกหลานนะ โอ้ยแข้งขวาเจอขวาครับ
ของนรสิงห์ครับ
แม่ลูกหนักลูกแรงครับรถเหล็ก ให้ขึ้นขึ้นลูกใหม่ครับกลับมาจิ้ม
โอ้คนนี้นี่ถือว่าใครพลาดนี่ไม่หล่นก็หลับแล้วครับ
โอ้ยซ้าย
ไม่หล่นก็หลับแล้วครับคู่เอกนำรายการครับ
เออราคาตลาดนู้นนี่ปั่นป่วนแล้ว
สทเซฟ เออนี่ประธานสภาครับ
แข้งขวาครับทางด้าน
เอาไฟทิพย์เอามาให้ดู
นรสิงห์ โอ้ยซ้าย แม่หนักหนักแรงแรงทั้งนั้น
โอ้ต้องยอมรับครับเด็กกำลังได้ใจนี่คิดได้ทำได้ครับ
เออ แข้งขวาพับในครับทางด้านของ
ทางด้านของรถเหล็ก
นรสิงห์
ก็อยู่ที่รุ่นพี่แหละครับ
โอ้ ชอบลูกเก่าครับลูกโอ้ยซ้ายอัดที่ลำตัว
โอ้ยซ้ายมาอีกแล้วซ้ายมาอีกแล้วซ้ายมาอีกแล้วครับรถเหล็ก
โอ้ เออทีบขวา
โอ้
จบอันสองครับแฟนๆจบอันสอง
ยกที่สองครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
ครับสำหรับมวยคู่ต่อไป เป็น ทองประกายครับสิทธิ์เลิศชัยกับก้องพิภพสิทธิ์ปอเกมนะครับ
โอ้โห
อ่าคู่ต่อไปเป็นผู้ส่งแขกแล้วนะครับเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ทีมงานทองประกายครับแจ้งมาที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับให้ก้องพิภพสิทธิ์ปอเกมครับ
แฟนมวยครับ อำเภออุทุมพรพิสัยครับ
รวบรวมนะครับเป็น ผู้ส่งแขกนะครับอ่าตอนนี้เรา
บางท่านนี่ก็เริ่มทยอยกลับ
อยู่กันตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่นะครับจน
บางท่านก็ยังอยู่ครับให้กำลังใจครับ
เป็นวันใหม่แล้วนะครับวันนี้เป็น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนหมัดมวย ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เสี่ยหมู ฝากช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามหน่อย
ฝากช่อง YouTube ของเหยี่ยวดำด้วยนะครับมวยสยามนะครับพี่น้อง
คู่นี้ติดตามได้ช่อง YouTube เหยี่ยวดำนี่
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำนะครับ ขายปุ๋ยนกปากห่างด้วยนะเหยี่ยวดำเนี่ย <laughs> โอ้ยปุ๋ยก็เพียงแต่น้อยเหยี่ยวดำเลย สอบละพันกว่า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ดีกว่า
มาดูยก
อ่ะมาดูยกสามครับ
ที่สามนะครับประเภทหนักแรงอยู่ที่รถเหล็กครับฝีมือ
ยกสามครับ เหยี่ยวดำ
นี่
ถ่ายทอดสดนะครับทาง
นรสิงห์ครับ YouTube YouTube YouTube
YouTube นะครับมวยสยามเหยี่ยวดำ พี่น้องก็กดดูนะครับ ความเคลื่อนไหวของวงการมวยนะครับ
นะ
ยกที่สามนับมาดูว่าคู่นี้เอกใหญ่ครับ แดงครับรถเหล็กครับ
สาม รถเหล็ก เอกใหญ่เก้าเก้าเก้าน้ำเงินนี่นรสิงห์ครับหรือว่าพัฒนาครับ
น้ำเงินในรุ่นพี่ ดมเอากับพี่แห้งดอกหมูผู้ทอดเลยยาดมเจ็ดภาษาของพ่อแม่สิงห์ ดมเอากับพี่แห้งโอ้ยแข้งซ้ายต่อยซ้าย
โอ ย โอ้ซ้ายนี่เนียนตาดีเหลือเกินครับ
โอ้ ย แม่ ลำหักลำโค่นครับ
โอ้เอาเลยครับ
โอ้ของหนักๆของแรงๆครับนิ้วเทวดามาแล้ว
ไม่ง่ายนะนะไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ ไอ้เจ้านรสิงห์ไม่ง่ายนะเจอลูกหนักลูกแรงของรถเหล็กครับ
เอาแล้วอย่างนี้ อะไรจะขนาดหนักอะไรจะขนาดนั้น โอ้
โอ้ นี่นะครับเขาบอกว่าเด็กกำลังได้ใจครับ
แข้งขวาครับทางด้านของต่อยซ้ายแข้งซ้าย ดูเข่าในครับของ ของแล้วโรเล็ก ผู้ใหญ่ปทุมพรมังสาครับ นี่จากวังหินเจ้าทุ่ง
วันนี้ต้องยอมรับครับ
ถูกใจมากๆคู่นี้
คู่มวยคู่เอกถูกใจบรรดาแฟนหมัดแฟนมวยนะครับ
ซ้ายอีกแล้ว
สายทำงานตลอดครับรถเหล็ก
ซ้ายหนักๆซ้ายแรงๆแข้งขวาโอ้ยแม่ขวากับขวา
เอาแล้วครับ
แข้งขวามาครับแข้งขวาคืนไป
คิดช้าทำช้าไม่ได้แล้วครับรุ่นพี่ครับคิดช้าทำช้าไม่ได้แล้วครับ
ที ทางของรถเหล็ก โอ้ย ประเภทเซียนอยู่โรงหมูอยู่ตึกหรือเปล่าคู่นี้ ต้องติดตามครับนี่ครึ่งทางแล้ว
นี่ยกสามนะครับ ถือว่าเป็นประเภทจักแรงครับไอ้เจ้ารถเหล็กลายนี้ครับ
อ่าเดินต่อครับนรสิงห์ หรือว่าพัฒนา เหนือคำบรรยายครับโอ้ยขวามาครับทางของ
ขวามาได้เม็ดหนึ่งได้แข้ง
นรสิงห์
นรสิงห์
โอ้ยศอกซ้ายแข้งขวา มา แย่ไม่ได้นะ
วันนี้รุ่นพี่เจองานหนักครับ
โอ้โห
รุ่นพี่เจองานหนักครับวันนี้ครับ
เล่นแล้วก็ชวนกันด้วยนะมวยคู่นี้
นี่ครับพิญญัติศรีธัญรัตน์ครับโอนกฤษณา
นี่ของหนักของแรงๆครับ โอ้ยซ้ายลำตัวครับเสียงดังปึ๊ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแข้งขวามาครับ
อ้าว แม่นี่แหละครับเขาบอกว่า
พัฒนา เอ้ยซ้ายตั้งซ้ายไปสองที
มวยมันได้ใจครับ
โอ้
ไม่กลัวรุ่นพี่เอานี่ขวาครับพัฒนา
แข้งขวาก็เจอขวาครับ
ทีครับรถเหล็ก
ทีบขวาทางด้านของรถเหล็ก ดูว่า ชายไทย ขวามาโอ้
โอ้โห
ยซ้ายแข้งขวาคืน
ซ้ายครับ ขวาคืน
แม่ซ้ายกับขวาครับ
ซ้ายนี่ของรถเหล็ก
แม่ แข้งขวามาครับทางด้านของรถเหล็ก
ขวาของนรสิงห์ครับ
โอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ โอ้ยแฟนๆแข้งขวาเจอขวา
ต้องยอมรับคู่นี้ครับถ้าเกิดออกมานี่แฟนมวยเสียวเลยครับ
นี่โต้ทุกเม็ดแล้วก็โต้ทุกดอกแข้งซ้ายอีกแล้ว
ยกที่สามครับเอาซ้ายมาอีกแล้วครับรถเหล็กครับทีบครับโอ้ไม่ยอมให้รุ่นพี่เข้าใกล้เลยครับ
ที่ขวาอีก โอ้ ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นแข้งขวามา
แม่แกชกละเอียดครับรถเหล็กคนนี้แกชกละเอียดแกชกละเอียดครับ
โอ้ย
ดาบตำรวจชาญณรงค์จอมพงศ์
ขยับไปใหม่ครับแต่ด้านของ
การห้ามบนเวทีครับ
นอดแข้งขวารถเหล็กที่ขวา โอ้ยตึ๊บเป็นสามครับแฟนๆครับ
นี่ครับกองเชียร์ของรถเหล็กครับ
โอ้ ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น นี่ห้อบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า นะสทอุทธิกอบและประธานสภา
ติดตามครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
เทศบาลผู้ตรงพร นีรบเย็นนีสัมภู
ได้รับการสนับสนุนจากพักยกคุณภาพพี
คุณลุงสิริจันทร์
เอเควายโอเค สี่ห้าแปดครับ
สอบผ่านอีกแล้วนะ
นี่เดิมพันทุกเวทีครับ
โอ้ยแฟนๆนี่ครับรู้อะไรก็รู้ได้
นี่ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีระชนครับ
ให้รู้ตัวเอง
ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์
เล่นทีออกตัวกินเสาขางเด้อ
ครับรักษาโรคเข่าเสื่อมหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดต้อง
ขาไก่ห่างก็เย็นโซ้ยโซ้ย
สุทัศน์การแพทย์ครับ
เป็นว่า อ่ามันไม่แน่มันไม่นอนครับอ่า
ขอบคุณรัตน บริการครับ นี่เสียนัททีมงานน้องพาวแลมโบ้ขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทราน
โอ้โห
ยาวค่ายมวยทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตขอบคุณ สุวัฒน์จินประชาสุวัฒน์พันยางครับดูมวยตู้เชียร์มวยตู้ฝากมวยหูรุดเจ็ดสีครับศูนย์เก้าแปดสามสามแปดศูนย์เจ็ดสองแปดครับ
ยกที่ สี่ครับต่อไปยกที่สี่ เล่นกันทวนกันนี่พี่น้อง
มวยหูคุณภาพครับ
เล่นแล้วก็ทวนกันนับเล่นแล้วก็ทวนกันนับนะ โอ้ยนายมอเตอร์นายหลายรักนายหลายใจ
ยกสี่ครับ ยกสี่ครับยกสี่ครับ
อย่างนี้ แง่วันนี้เป็นไลฟ์สดนะ อีพอนายมอเตอร์ แหลมทองการแพทย์อยู่ใส่นออีพอกูโอตอแหลม ผู้ใหญ่ปฐมพัฒน์มังสา ทีมงานท่านนายกสายันสารผล มาดูยกที่สี่ครับ
ยกสี่ครับ
ทีม ว่า แต่ก็โอ้ยเจอ
แดงรถเหล็ก
อ้าว ซ้ายเอาซ้ายเน็บไป
รถเหล็ก เก้าน้ำเงินนี่นรสิงห์วินอุบลครับ
เน็บขวาขึ้นมาเอาซ้ายไป
มาถึงยกที่สี่ครับแลกในครับ
เจอซ้ายไป
โอ้ดูครับ
โอ
แม่พอ้สู้ในนี่ไอ้เจ้ารถเหล็ก
ยสุดยอดสุดยอด
ก็ไม่หนีครับ แม่รุ่นพี่ชวนทะเลาะในนี่ก็สู้ในครับ
โอ้ย
อ่ารุ่นพี่เริ่มโหมเลยครับรุ่นพี่เริ่มโหมเลยครับ
โอ้
รถเหล็ก
ยไป อ่า
ชุลมุนชุลมุนชุลมุน โอ้ยคู่นี้ไม่จบนะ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 
ต้องดูครับแข้งขวาหลุดไปแข้งขวาโอ้ยขวาคืนขวามาเข้าขวา
โอ้ โอ้ยเอาแล้วครับยุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้วครับ
เน็บไปซ้ายเอาขวาไปทีหนึ่ง โอ้
แม่รุ่นพี่มาสู้ในนี่ได้เชียร์เลยครับ
ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น
นรสิงห์น้ำเงินครับรุ่นพี่ครับประเภทเก๋าครับ
ที
แต่ว่ารถเหล็กไม่ยอมให้ถึงตัวครับโอ้ยซ้ายครับ
ขวาแข้งซ้ายเอาตัวต่อยต่อยซ้ายเข้าซ้าย
มา
ขวางครับขวาง
มา มา
โอ้
มาครับวัดเลยครับวัดเลยครับ
ขวามา ขวามาโอ้
วัดเลยครับวัดเลยครับวัดเลยครับ โอ้คู่นี้นี่
ไม่ก่อเชือกไม่ก่อเชือกไม่ก่อเชือกไม่ทุบเวทีครับไม่ทุบเวที
นะ อย่ายุบนะอย่าโอ้
ไม่ซ้าย
ยแตกแล้วครับ
ขวามา
แตกแล้วครับรถเหล็กแตกแล้วครับ
โอ้ ยไล่แขนเข้าซ้ายเลย
โอ้ยเอาคืนครับ
โอ้ยเอาแข้งขวาตัวต่อยขวา
มันโอ้ย
ใครดีใครโยกซ้ายเอาซ้าย
เอาเอา เอา
ขวา
เอานี่ครับ
โอ้ยเนี่ยไว้
คู่มวยคุณภาพคุณภาพคุณภาพ
ซ้าย ไอ้โอ้ ยเตี้ยไปแล้ว
แดงรถเหล็กน้ำเงินนรสิงห์ครับ
โอ้โห
โอ้ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์
อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นเชือกไม่เอาเชือกไม่เอา
เอาคนละแผลคนละแผลครับ
โอ้โห
คนละแผลครับ
ยี่ห้อ ใหญ่
ซ้ายครับรถเหล็ก
แตกทั้งสอง
ขวาครับ
ขวา
โอ้ยขวาครับยุบไม่ยุบ
คนละแผลแล้วหมูปูทองโอ้โห นี่
โอ้ยคนละแผลคนละแผล
เรา เจอศอกซ้าย
คนละแผลคนละแผลคนละแผล
ศอกซ้ายโอ
โอ้้ยคู่มว่ยคุณภาพ
นี สุดยอด มา
มัน มันเอา
แข้งซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาแข้งขวามาแข้งขวามาขวาขวาโอ้
รถเหล็ก นรสิงห์นรสิงห์รถเหล็ก โอ
ซ้าย
้
โอ
โอ้วัด้เลยครับวัดเลยครับไม่มีใครถอยครับ
ยมาครับ
อ่าเลือดนี่หยดติงติงทั้งคู่แล้วครับ
แม่ พ่อเสียงแพ้เสียง ได้ทำงานอีกแล้วแพ้เสียง
เอา
โอ
มา
้
มา มากดไลค์กดแชร์ช่อง
แม่
ยูทูบ เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
แข้งขวาเข้าขวาลูกขวางล็อก
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ไล่แขนครับลงมาขยมไหม ตีด้วยซ้ายซ้ายมา
เชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอา
ซ้ายคื น
โอ้คู่นี้โคตรมันครับ
โอ้โหช่วงปลายยกที่สี่ครับแข้งขวา
อ่ายังกระดูมวยช่องเจ็ด ยังกระดูมวยช่องเจ็ดยังกระดูมวยช่องเจ็ด
ซ้ายศอกซ้ายคอยไปมาล็อก ขวาในด้วยซ้ายซ้ายคืน
อืม
โอ
โอ้เชียร์สะใจเชียร์มันครับคู่เอกครับ
้ โอ้โห ซ้าย แข้งขวาศอกซ้าย
เอา เอา
ล็อกใน
เอา มาดูครับ
ตีด้วยซ้ายจบยกที่สี่ครับเป็นแฟนจบอันสี่จบอันสี่ครับโอ
โอ้ยหมดยกที่สี่ครับ ยาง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 ลุ้นอีกอันห้าครับ
้ นี่ ยี่ห้อพยุงปูนใหญ่ ประธานอุทัยทิพย์ขอบเขตครับนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วอย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเสียงประมือกับเวทท่านผู้ชมครับโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้
อ่าเอกใหญ่เหลือคำบรรยายครับ
แผลแตกครับแผลแตกแผลแตกแผลแตกครับ
อ่า เล่นแล้วก็ชกกินจับกันนั่นพี่น้อง
รถเหล็กครับ นี่ครับสวมหน้าของ
ไม่มีนายดาบนะไม่มีนายดาบนะให้มีแต่ผู้กองให้มีแต่จ่า
บุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับแตกที่ หางคิ้วด้านซ้ายนะครับ
อ่า โอ้โหแตกทั้งสองข้างนะ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่
โหนกแก้มข้างซ้าย
โหนกแก้ม
รถเหล็กโหนกแก้มข้างขวา
โหนก โหนกแก้มด้านขวานะครับ
นรสิงห์
นรสิงห์โหนกแก้มด้านขวานะครับโอ้คนละแผลคนละแผลครับ
โอ้ ก็ต้องบ่งบอกยอมรับผู้เดียวเกินคุ้ม
โอ้นี่คือคุณภาพของ
นะ ผู้เดียวเกินคุ้ม
ศึกดาวรุ่งบุญใหญ่เก้าเก้าเก้า
ร้อยหกสิบบาทนะ โอ้
เสาร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่เทศบาลกำแพง
ต้องดูบอกว่าสุดยอดเหนือคำบรรยาย
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับรายการนี้ก็จัดโดย
นะเจ้าบ้านเจ้าเรือนครับ
อุทัยทิพย์ขอบเขตครับแล้วก็สทเซ้ง
รถเหล็ก คือลูกใหม่ที่น่าจับตามอง
บุญใหญ่เก้าเก้าเก้าครับแม่คู่นี้นี่อย่างมันครับ
เอ้ ผู้ใหญ่ปทุมพรมังสา อ้อย
เหลืออีกหนึ่งยกครับ
น้ำเงินครับนินอุ่บลครับทีมงานนินอุบลผู้ใหญ่ศรีธัญรัตน์
ช องยูทูบเหยี่ยวดำมวยสยามนี่ไม่พลาดครับคู่มวยดีๆคู่มวยมันๆครับ
อ่า พ่อสิงห์ครับเตรียมเข็นนะผมแม่สิงห์นะ
เอาตัดสินยกนี้ครับฝาก
ยกที่ห้า
กดไลค์กดแชร์ครับ
ยกสุดท้าย
ทาง ช่อง ยูทูบเหยี่ยวดำมวยสยามครับแล้วก็อย่าลืม
ยกแห่งการหาผู้ชนะยกแห่งการรอคอย
พักยกคุณภาพครับ พี เอ เค วาย โอเค
นะ
สี่ห้าแปดขอบคุณปุ๋ยตลาดนกปากห่างครับ
หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อยบาท
ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนขอบคุณ
จะอยู่ที่
คลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ขอบคุณบริษัทกนกการสปอร์ต
รถเหล็กหรือว่า นรสิงห์
แล้วก็รัตนบริการทีมงานน้องพาและโก้
เอากวดน้ำกวดน้ำทางด้านมุมน้ำเงินด้วยนะทีมงานกวดน้ำฝั่งน้ำเงินด้วย
ขอบคุณ วัดจินประชาสุวัฒน์พันยางดูไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องฟังไม่หูลุดเจ็ดสีครับ
ยกที่ ห้า ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายครับ แม่แฟนมวยนี่นั่งไม่ติดครับทั้งฝั่งแดงน้ำเงินครับ แม่ตอนนี้มีคนละแผลแล้วครับยกสุดท้ายครับ เกมบีบ เกมบีบให้เจ้า นรสิงห์ต้องเดินเข้าหาเลยครับ
ยกสุดท้ายครับ
นี่ภาษามวยเขาบอกว่าชิงดำหรือเปล่าครับ
แดงกับรถเหล็ก
ภาษามวยก็บอกว่าชิงดำหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ
น้ำเงินนรสิงห์ครับหรือว่าพัฒนาครับยกสุดท้ายครับ
อยู่ที่จะชอบแบบไหนเลยครับ
แล้วก็คู่ต่อไปครับ
อยู่ที่จะชอบแบบไหนเลยครับ
มารอที่มุมนะครับทองประกายกับ
แดงรถเหล็กปืนใหญ่เก้าเก้าเก้าน้ำเงินนรสิงห์ดินอุบลครับนี่ยกสุดท้ายครับ
ก้องพิภพครับคู่ต่อไปครับ ส่งแขกนะครับ
บรรยากาศโดยรอบนี่ยังให้กำลังใจสองฝั่งสองมุมเลยครับ
สุดท้าย
อืมนี่ครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามก็กดไลค์กดแชร์ครับเราจะได้คู่มวยดีๆแบบนี้ครับคู่มวยคุณภาพแบบนี้ครับ ให้กำลังใจ
ดูว่าใครคิดผิดใครคิดถูกครับ
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับ
นะ นี่ยกที่ห้าครับ
แล้วก็ให้การสนับสนุนที่มีอุปการะคุณครับ
ดูเดือดแห่งปีนะคู่นี้
อ้าวนี่
อ่า
รถเหล็กแดง
ก็ต้องบอกนะคู่นี้เอกใหญ่ครับ
นรสิงห์น้ำเงินครับ
ร้อยหกสิบบาท คุ้มเกินคุ้มนะ
เอาเลยครับ ยกความกดดันไปให้กรรมการด้านล่างสามท่านเลยครับ มีอาจารย์กิติชัยงามวิไลครับ ทีมงานอาจารย์
แม่ต้องคนว่า
กิติชัย ก็มี
มันอกมั่นใจนะดูต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดผิดแน่นอน
ผมจิต กันทราพรครับกรรมการห้าม
นะ
ดาบตำรวจชานรงค์จอมหงครับ โอ้คู่นี้ครับ จัดออกมาแล้วนี่แฟนมวยนี่ไม่เสียดายค่าบัตรผ่านประตูเลยครับร้อยหกสิบบาทครับ คู่เอกใหญ่เกินคุ้มเลยครับ หมดยก
หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย
มั่นใจ
รอสักครู่ รับที่กรรมการครับกิติชัยงามวิไล
มั่นใจสองฝั่งสองมุมเลยครับ
ไปที่ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยมวรจิตจันทราพร ไปที่มุมน้ำเงินครับโอ้โห นี่เส้นยาแดงฝ่าแฟนครับ
น้ำเงินครับ
โอ้ยโอเคครับโอเคครับ แม่
น้ำเงินนะครับ
ต้องมีภาคต่อไปแน่นอนนะอย่างนี้อ่ะ รับรางวัลพิเศษข้างล่างเลยครับรับรางวัลพิเศษข้างล่างเลย
อ้าวนี่ครับติดตามผลงานครับนรสิงห์
อ่ะ คู่ต่อไปครับคู่
ดินอุบลครับไอชูมือใหม่ดิ
สุดท้ายคู่ส่งแขก
ชูมือใหม่ดิ อ้าว
ทีมงานของ
อ่าโอเคครับก็คงจะลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้ครับ